ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะชาวราศีธนูนะครับจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็มีการยกราศีนะครับนะอีภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวเอาละนะครับตนุรักของเรานะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับย้ายเข้ามาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีและจะอยู่ตรงนี้ถึงหนึ่งปีนะครับนั่นหมายความว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะและได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูจะเป็นช่วงที่มีไอเดียมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะครับคิดอะไรก็มีโอกาสที่จะเป็นเงินเป็นทองนะเพราะคำว่าปุตตะนะครับแปลว่าไอเดียจินตนาการได้การเสาะแสวงหาโอกาสต่างๆด้วยนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานด้วยเพราะอีภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุนะครับพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็แปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยหน้าที่การงานมีการขยับขยายโอกาสต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูก็ถือว่าดีงามนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าจะดีงามดีแบบสุดๆดีแบบปังๆเลยเนี่ยนะครับไพ่จะแนะยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้ไพ่นะครับโกปานะคือไพ่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่เครียดนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะน่ารักเนาะการที่เราจะประสบผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะต้องมีลักษณะทีเล่นทีจริงนิดนึงนะอย่าเครียดจนเกินไปนะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบโหเครียดแบบสุดยอดเลยนะมันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับไพ่นี้เป็นไพ่พระกฤษณะนะครับในวัยเด็กนะเป็นที่รักของทุกคนนะพระกฤษณะเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือทำอะไรก็สุดแท้แต่คนเขาจะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะซนไม่ว่าจะดื้อไม่ว่าอย่างไรทุกคนก็จะรักใคร่ นะค่อนข้างที่จะรีแลกซ์นิดหนึ่งนะก็เปรียบเสมือนเราการที่เราจะได้ตำแหน่งราชาโชคหรือเป็นที่รักของทุกคนนะครับเราต้องมีลูกล่อลูกชนนะครับเราต้องมีการหยอกล้อเล่นเข้าถึงง่ายด้วยนะครับนะถึงจะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จและพยายาม นะครับอย่าถือตัวอย่าถือตนนะครับนะให้เน้นในเรื่องของความสบายใจอยู่ใกล้ใครนะครับก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเป็นมิตรอยู่ใกล้ใครก็มีความรู้สึกเป็นกันเองสนิทสนมเนี่ยถ้าคุณทำได้ตามเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมในทุกเรื่องที่คุณนะครับใส่ใจเลยนะครับไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะเอาละต่อไปนะครับ เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวความสำเร็จนะเราจะเรียกว่าภพสุภะสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือแน่นอนนะครับนะการที่ดาวนะครับพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรใหญ่มาเจอกันในภพที่ดีเรือนดีประมาณนี้นะ เขาต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรยังไงผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะครับจะขอความช่วยเหลือหรืออะไรยังไงเขาให้ความสนับสนุนหมดนะคำว่าสุภาพไปปุตตะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเยอะมากนะครับและถึงตัวเราด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของชาวราศีธนูเองนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเนื้อหอมนิดนึงนะครับไปไหนมาไหนก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคอยช่วยเหลืออันนี้ดีงามเลยนะคิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะเพราะเป็นอิทธิพลของคู่มิตรใหญ่เจอกันนะก็ยินดีด้วยนะครับนะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์นะครับนะก็จะอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอย้ายไปพฤษภก็คู่มิตรใหญ่ไม่เจอกันละถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีธนูที่ดาวคู่มิตรใหญ่เจอกันในช่วงของเดือนนี้คิดอ่านอะไรยังไงก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับให้ปังปุริยังไงนะครับโอเคถึงแม้นะเราจะประสบสำเร็จหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่เนาะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบนะครับอย่าประมาทผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะอย่าย่ามใจนะอย่าคิดว่าเขาจะช่วยเหลือเราไปตลอดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะให้เราคิดแค่ว่างานที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยทำให้มันดีที่สุดโอกาสที่เราได้แล้วเนี่ยนะครับทำให้ดีที่สุดไม่ว่ามันจะสวยงามหรือเลิศหรูขนาดไหนก็สุดแท้แต่ นะครับนะงานเลี้ยงมีเลิกลาเอาว่าช่วงระยะเวลานี้เราทำให้ดีที่สุดนะครับดูอย่างท่านนะ ไปตกระกำลำบากอยู่ในป่ามาตั้งหลายปีพอกลับบ้านกลับเมืองนะแทนที่จะนั่งแบบสุขสบายก็ไม่เอานะครับเนี่ยถือทั้งคันศร นะครับถือทั้งนะครับลูกธนูนั่นหมายถึงว่าพร้อมรบเป็นการบอกไกลๆว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าประมาทแค่นั้นเองนะถ้าคุณทำตามเงื่อนไขนี้คุณก็จะประสบสำเร็จนะก็เป็นที่รักของทุกคนได้อย่างสบายเลยนะครับไพ่มาเตือนประมาณนี้เนาะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพวินาศวินาศแปลว่ารับรับซ่อนเร้นไม่เปิดเผยมาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มนะแน่นอนนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตอยู่ในเรือนของในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าปุตตะไปปัตตานินะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเจอผู้คนมากมายนะครับมีการร่วมหุ้นร่วมทุนมีการเปิดตลาดมีการดิวกันมีการเข้าหากันมีการเจรจานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าโอเคนะการที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตานีประมาณนี้ส่งผลดีนะครับในเรื่องของ connection ต่างๆที่เราจะ มีโอกาสที่จะเจอกับผู้คนในลักษณะต่างๆดีหมดนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะแต่สำหรับท่านถ้าเกิดปีนี้ ดาวพระอังคารของคุณเป็นการกินีจรนะครับก็จะส่งผลยุ่งๆนิดนึงเพราะว่าวินาศนะครับจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามบ้างนิดหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงที่ตัวเราเองอาจจะยุ่งวุ่นๆนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักที่มันไม่ชัดเจนที่มันไม่แน่นอนที่มันแอบซ่อนปิดบังนะครับไม่รู้ความจริงนะเพราะวินาศแปลว่าแอบลับไงนะพอไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็แสดงว่าคนที่เราเจอหรืออะไรประมาณนี้นะครับยังวางใจไม่ได้เนาะถ้าเป็นการกินีก็ต้องบอกว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะเฉพาะในช่วงนี้นะนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีอันนี้ถือว่าดีนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับได้ไพ่ ชัยตัญญามหาปาทูนะครับก็ต้องบอกว่านะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับไม่รอบคอบส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ประมาทเนาะนะรู้ก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้อ่ะแบบประมาณว่าเอาล่ะรู้แบบ ระแคะระคายก็ไม่มีการสืบต่อไม่มีอะไรประมาณนี้จนสุดท้ายก็นะครับรามปามเหมือนไฟไม่ทุ่งนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆเนาะนะครับไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่าอย่าวางใจอย่าคิดว่าเป็นของตายนะครับเวลาเห็นอะไรยังไงมีนิมิตบอกนู่นนี่นั่นยังไงก็เอ๊ะนิดนึง นะครับนะก็มีการตรวจเช็คตรวจทานกันหน่อยนึงมันจะได้ไม่มีปัญหาอันนี้รวมทั้งคู่ครองและยังรวมถึงคู่สัญญาด้วยนะครับคู่สัญญาเราก็ต้องดูนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเขาเป็นอะไรยังไงนะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะนะเพราะไพ่ใบนี้บอกแล้วว่ามันจะเกิดความเสียหายจากที่เราไม่ใส่ใจเท่าที่ควรเท่านั้นเองนะไพ่มาเตือนประมาณนี้เนาะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะครับดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนดาวคู่ครองนะ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาโอเคไอ้มุมดีถือว่าดีอยู่นะเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับไปสถิตอยู่ในภพของ ปุตตะและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนแลกบ้านกันนะดาวอังคารดาวพุธแลกบ้านกันทำให้ดาวทั้งคู่เนี่ยเข้มแข็งนะดาวอังคารก็เข้มแข็งดาวพระพุธก็เข้มแข็งก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยสามารถประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของคู่ค้านะครับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาได้นะครับในมุมหนึ่งก็ถือว่าดีนะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็เป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับสนิทสนมกับบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นช่วงที่เรานะครับมีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องมีการขยายสาขามีการคิดนะครับว่าทำยังไงนะให้บริษัทเจริญก้าวหน้าเติบโตนะครับเพราะว่าไปสัมพันธ์กับดาวความสำเร็จไปสัมพันธ์กับดาวพันธุแล้วก็ตัวเราด้วยนะถือว่าก๊กนี้ที่อยู่เนี่ยให้คุณกับดวงชะตากับชาวราศีธนูอย่างดีเยี่ยมนะอันนี้ถือว่าดีงามนะถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ต้องบอกว่าปังนะครับโอกาสจะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงอะไรต่างๆดีแต่ถ้าเป็นการกินีก็ต้องให้เรามาระวังนะครับในเรื่องของการงานที่จะมีปัญหากับบุตรหลานลูกหลานหรือลูกหลานเนี่ยฝีมือไม่ถึงนะครับแล้วก็จะมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในกรณีที่นะครับอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงที่มันผิดพลาดนะครับแล้วก็ทำให้มีปัญหามีคดีความมีอะไรกันอันนี้ต้องระมัดระวังก็พยายามอิงในเรื่องของกฎหมายให้มันชัดเจนก็จะไม่มีนะครับปัญหาถ้าเป็นการกินีอันนี้ยุ่งเลย นะครับนะความรักหรืออะไรยังไงก็ยังไม่ชัดเจนด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่โอ้โหพ่อแม่รัศมีก็บอกว่าได้เลยนะครับว่านะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะนะครับประสบผลสำเร็จรอบด้านเลย นะครับนะในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของความรักนะครับเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคุณมีเกณฑ์ที่จะนะครับนะราบรื่นนะครับในเรื่องของการทำงานนู่นนี่นั่นแหละก็ว่ากันไปเพราะแม่รัศมีเป็นเทพเจ้าแห่งการเงินการทองที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูนะครับนะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีผู้ร่วมหุ้นร่วมสัญญาที่มีเงินมีทองนะครับส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณอย่างดีเยี่ยมนะอันนี้ก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่มีนะครับสายพยานองค์พระแม่รัศมีก็นะครับสวดมนต์ขอพรคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะแบบปังปุริเยเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะถือเป็นไพ่ที่ดี นะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพราภะนะราภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนารายได้สองรายได้สามอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริก็คือเอาละมุมดีแปลว่าการพัฒนาตนนะที่พัฒนาตนเพราะดาวเขาเป็นเกษตรเลยพัฒนาตนได้แต่ถ้าไม่ได้เกษตรอันนี้คือยุ่งนะครับนะ ดาวเจ้าเรือนอริ นะครับเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้ชาวราศีธนูเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะก็ยินดีด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับให้คุณกับดวงชะตาแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้จะยุ่งนะจะปวดหัวเรื่องของหนี้สินจะปวดหัวในเรื่องของปัญหาอุปสรรคมากมายเข้ามาทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากชื่อเรือนลาภะนะครับลาภะนะครับไปอยู่ในเรือนของอริแล้วเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนพัฒนาตนนะครับเพื่อจะได้หาเงินหาทองหารายได้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้านะครับในมุมดีถือว่าดีนะหรือเราเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่เข้าไป take care ดูแลเอาใจใส่เลยทำให้เราเองเนี่ยนะเป็นที่ไว้วางใจก็ได้นะอันนี้ถือว่าดีนะแต่ก็อย่างว่าถ้าเป็นการกินีจรก็ต้องบอกว่านะระมัดระวังนิดนึงนะครับเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของถูกเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆลงทุนหรือทำอะไรยังไงต้องรอบคอบนะเพราะคำว่าลาภะไปอริและเป็นการกินีอันเนี้ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เนาะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่ นะครับนารัตมุนีนะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ไม่อยู่นิ่งเนาะนะครับไปเรื่อยๆเรียนรู้ศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าเกิดเราทำได้ประมาณนี้นะเราเองก็จะประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับที่เราใส่ใจคือพยายามอัปเดตนะครับข้อมูลใหม่ๆพยายามนะครับเรียนรู้ศึกษาอยู่เนืองๆแหละเขาเรียกว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการพัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองเนี่ยจะทำให้คุณเองประสบความสำเร็จเพราะท่านนารมุนีเดินทางไปรอบโลกนะไม่ได้อยู่แค่โลกเรานะไปหมดเลยรอบโลกรอบจักรวาลเลยอ่ะนะก็ต้องบอกว่าการที่เราจะทำได้ประมาณไพ่แบบนี้เราต้องมีการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะและสิ่งนี้จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จรอบด้านเนาะก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้นะครับการเงินการทองกระแสเงินสดก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าดีงามนะท่านยกย้ายราศีไปอยู่ในราศีกุมนะครับเทียบเทียบเท่านะเรากับบ้านตัวเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งมังกรและกุมนะพอช่วงหลังเนี่ยมีดาวพระราหูสถิตขึ้นมานะครับท่านก็เลยยกบ้านเนี่ยให้เพื่อนไปเลยนะแต่ว่าโดยศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยนะดาวพระเสาร์ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุมก็เลยส่งผลนะครับนะถ้าไม่ได้เป็นการลกินีการเงินการทองเราจะเกิดจากการติดต่อ connection การเข้าหาผู้คนนะครับหาสินค้าหาผลิตภัณฑ์หรือหาผลประโยชน์ที่มันได้จากสังคมหรือคนหมู่มากจะส่งผลให้ชาวราศีนะครับนะธนูประสบความสำเร็จอย่างโอ้โหดีเยี่ยมเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ ปังยิ่งกว่าเดิมนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่เอ่อเรื่องลักษณะของการเงินการทองเขาเรียกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอะไรที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้จะมากจะน้อยเนี่ยก็ทำไปเรียนรู้ไปศึกษาไปนะอย่าคิดว่าเอ่อจะเอาเฉพาะงานใหญ่ๆงานบิ๊กๆงานเล็กๆเราไม่เอานะอันนี้มันจะทำให้เราเสียโอกาสเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะครับบ่งบอกถึงนะครับลักษณะของคนที่ปรามาสคนดูถูกคนแล้วท้ายที่สุดเราเสียหายนะก็คือเราต้องทำให้มันตรงข้ามนะครับก็คือว่าเราเองเนี่ยนะครับจะได้เงินได้ทองหรืออะไรยังไงเนี่ย มันจะเกิดจากการที่เราเองเนี่ยใส่ใจนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของรายได้นะครับการเงินการทองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะจะทำให้เราเองเนี่ยมีรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกอย่าหมิ่นเงินน้อยได้อะไรยังไงก็เอาไปนะครับมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของการเงินอย่างยั่งยืนนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพสหัชชะที่แปลว่าสังคมคนหมู่มากเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันนะ ไปสถิตอยู่ในราศีเมษ นะเราจะเรียกว่าภพสหัชชะไปปุตตะนะก็จะเป็นช่วงที่เราเข้าหาคนง่าย นะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับได้รับความไว้วางใจนะครับจากสังคมหรือคนหมู่มากแล้วก็สนิทกับลูกหลานบุตรหลานนะก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นช่วงที่ลูกหลานบุตรหลานคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของกิจการนะครับของเราได้เป็นอย่างดีนะก็ถือว่าโอเคนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนสหชาไปปุตตะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยไปไหนมาไหนก็มีณเมตตามหานิยมคนนิยมชมชอบรักใคร่เป็นอย่างดีนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะจะเสริม เกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ปังปุริเยมากกว่าเดิมนะครับเขาเรียกว่าไพ่หมดเคราะห์นะ ไพ่นี้นะเป็นไพ่หมดเคราะห์คำว่าหมดเคราะห์นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งที่เรากังวลสิ่งที่เราเอ่อคิดหรือสิ่งที่เราเครียดเนี่ยจะได้รับการสะสางมีคนคอยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรก็นะครับว่ากันไปไพ่ใบนี้นะครับนะจะมีน้ำท่วมโลกเนาะนะครับพระนารายณ์ก็เลยแปลงร่างเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็อมสิ่งมีชีวิตไว้ในปากนะหลังจากหมดเคราะห์แล้วท่านก็คายออกมานะครับก็เปรียบเสมือนเราเองเนี่ยนะครับปัญหาอะไรต่างๆที่มันอยู่ในใจเรานู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าไปก็พยายามหาวิธีแก้ไขเป็น step เป็นเรื่องราวไปนะไม่หนีปัญหานะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่านะครับเคราะห์กรรมหรือสิ่งที่มันยุ่งยุ่งวุ่นของเราเนี่ยมันได้หมดไปแล้วมันสิ้นไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดอย่างนั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์ที่มีพื้นฐานนะครับเรื่องของโหราศาสตร์บ้างเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีการเปิดสอนนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะจะเป็นการสอนอ่านดวงชะตาเนาะท่านใดเนี่ยพอมีความรู้เนี่ยก็เอามาเสริมนะครับก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้มากขึ้นเราจะรู้หลักเกณฑ์นะครับในการพยากรณ์มากขึ้นท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่าเรียนเดือนละ หนึ่งพัน ต่อวันนะถ้าเรียนวันเสาร์นะครับก็ หนึ่งพัน นะหรือถ้าจะเรียนวันอาทิตย์ก็ หนึ่งพัน เลือกเอาแต่ถ้าเรียนสองวันเลยก็คือ สองพัน นะก็จะมีอาจารย์สอนเองนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลมุจศรีที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งสอนนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ